ทุกคนครับหลายๆ คนคงเป็นเหมือนผมนะครับ ในช่วงที่รอ Anime Vanguards อัปเดตเนี่ย ทุกคนทำอะไรกัน ส่วนตัวผมเนี่ยก็หาเกมเล่นไปเรื่อยนะ จนผมไปเจอกับเกมเกมหนึ่งที่น่าสนใจขึ้นมาเฉยเลยครับ โดยการที่แบบมันไม่น่าสนใจอะแล้วพอไปเล่นปุ๊บ มันน่าสนใจขึ้นมาเฉยครับ นั่นคือเกมที่ชื่อว่า Digi Tower ครับ เป็นเกมที่ผมรู้สึกว่ามันทำให้ผมคิดถึง TD เก่าๆเลย แล้วความน่ารักของ unit มันเนี่ย เรียกได้ว่าออกแบบมาได้cute สุดๆเลยก็คือน่ารักมากๆ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไง Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ AC Arise Crossover AV Anime Vanguard BF Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ อยาก AFK 24 ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง znooze ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ZNOOZE นะฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันหน้า map ของ Digi Tower ในช่วง Alpha Test นะครับ จะสังเกตได้ว่าเกมเกมนี้เนี่ยเขาบอกว่า Scout Unit จะไม่กลับมาหลังจาก beta นะอ๋อมันเป็นตัว Exclusive ตั้งแต่ที่เขาเปิดให้เล่นเลยนะ คือเขาแบบว่าตัว map อะไรผมเข้าไปเล่นยังไม่เจอบงไม่เจอ bug อะไรนะ เพราะตัว map มันธรรมดาธรรมดามากๆ แต่มันมีอย่างหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมเล่นไปแล้วมันก็กลายเป็นว่า ผมอยากจะเห็นอะไรมากกว่านี้ใน map แบบนี้เฉยเลยครับ โดยที่แบบผมไม่ได้คิดอะไรเยอะแยะเลยนะว่า map มันจะสนุกไหมอะไรมันจะน่าสนใจไหมอะไรเงี้ย แต่ไปไปมาๆเนี่ย พอลองเล่นไปพักหนึ่งอะเฮ้ย เกมมันก็ดูมี potential ดีนะ ถึงมันจะดูไม่มี potential อะไรเลยอะดูดิ หน้าต่างล็อบบี้มันก็ดูแบบ Roblox อะมันก็มีความเป็นของตัวเองที่เขาออกแบบมานะครับ แล้วผมรู้สึกว่าตอนแรกผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เกมดีอะไรหรอก แต่เรายังไม่สามารถที่จะตอบได้ว่าเป็นเกมดีไม่เกมดีอะครับ มันเป็นในช่วงอัลฟาเนาะแล้วคนมันก็ยังไม่ได้เล่นเยอะอะไรมากด้วย ผมไปเจอเนี่ยมันก็จะมีระบบชิปนะ ซึ่งผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเอามาทำอะไรนะครับ มันจะเป็นเหมือนพวกเกี่ยวกับดิจิมอนนี่แหละ เกมมันเกี่ยวกับดิจิมอนเลย ตัวละครมันหลากหลายมาก unit ออกแบบมาได้น่ารักมากๆนะครับ แล้วผมก็โชคดีสุ่มได้ระดับ tier S มา 2 ตัวนะ คือเกมนี้มันจะมี tier หลาย tier มากๆครับ ก็จะเป็นเขาเหมือนเขาก็คล้ายๆกับพวก TD ทั่วไปแหละ มันจะมีพวกแบบเนี่ย tier B tier A นะ แล้วก็ tier S tier SS แล้วก็ tier SSS นะครับ แล้วก็จะเป็นแบบว่า Secret นะ ซึ่งเนี่ยมันยังอยู่ในช่วงอัลฟามันเลยยังไม่มีอะไรเยอะครับ เห็นปะสุ่มมันก็จะขึ้นมาเฉยๆเนี่ยแหละ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แย่อะไรเลย มันไม่ได้อลังการ แต่ว่ามันก็เฉยๆ เฮ้ย ผมได้ตัวใหม่ ได้ตัวใหม่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะ โอเค หน้าต่าง unit อะไรคือทำความเข้าใจได้ง่ายมากครับ เหมือน TD ยุคคลาสสิกแบบทั่วๆไปเลยครับ Metal Greymon โว้วมาจากอาคูมอนนะ อันนี้คือตัวแรกนะครับ เกรมอนเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ทุกคนได้หมดเลยนะครับ ซึ่งไอความสามารถที่ผมเล่นไปเล่นมาตอนแรกผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้น แต่เล่นไปสักพักหนึ่งมันกลับน่าสนใจขึ้นมา มันคือระบบของการที่skill มันเปลี่ยน ตอนเราลงไปเล่นเนี่ยยิ่งอัพอ่ะมันจะแปลงร่าง ก็คือดิจิมอนมันจะแปลงร่างให้เรานั่นแหละครับ อย่างเช่นผมวางลงไปอ่ะมันไม่ใช่ X V มอนแน่นอนอ่ะลงไปถึงอ่ะก็คือมันจะลงไปเป็น V มอนแบบธรรมดาธรรมดาก่อน พอเราอัพไปถึงขั้นหนึ่งเนี่ยเขาก็จะแปลงร่างเปลี่ยน skill อะไรอย่างนั้น ซึ่งบางตัวมันมีถึง 3 ร่าง ซึ่งบางตัวมันเป็น unit ตัวเดียวกัน อย่างเช่นอ่ะเกรมอนกับเมทัลเกรมอนเนี่ยมันคือมาจากอากูมอนเหมือนกัน แต่พอเราอัพลงไปในเกมแล้วเนี่ยเมทัลเกรมอนอ่ะมันจะอัพได้ไกลกว่า แล้วก็ความสามารถอะไรอย่างเงี้ยวงหรือว่าพลังการโจมตีมันจะเปลี่ยนไปทุกๆการวิวัฒนาการที่เราอัพไปครับ เหมือนเราอัพเกรด unit ธรรมดาเนี่ยแหละ มันไม่ได้เอาไปอัพอย่างนั้นนะหมายถึงว่าไปกดอัพในเกมเนี่ยแล้วมันก็จะแปลงร่างในเกมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นตัวละคร 2 ตัวให้ดูแล้วกันนะ ผมขออนุญาตยังไม่เล่นตัว Mystic แล้วกัน ผมว่าหลายๆคนก็คงจะเล่นได้ ผมจะเล่นเป็นเจ้านกก่อนนะครับเบิร์ดดรามอนแล้วกันนะ แล้วก็จะเล่นเป็นเมทัลเกรมอนเล่นเป็นสีม่วงแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้า 2 ตัวที่ทุกคนจะเกลือสุ่มได้มันก็จะมี 2 ตัวนี้แหละ แล้ว unit เนี่ยมันมีเยอะกว่าที่ทุกคนคิดมากๆนะครับ เห็นไหมมันจะมีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กเนี่ยมีเมทัลเกรมอนเอ้ยอันนี้เป็นไอสีเทานะ เป็นเหมือน shiny หรือเปล่า เออเนี่ยแล้วตัวก็ใหญ่ๆเล็ก ๆ มันไม่เท่ากันแหละ แต่ว่าผมบอกเลยนะว่าเกมเกมนี้พอเล่นไปสักพักหนึ่งคุณจะรู้สึกว่าระบบมัน simple มากๆ เพราะตอนนี้มันยังไม่มีอะไรเลย แล้วก็ไอ้ที่ผมบอกว่ามันไว้ใจได้ไม่ได้หรือเปล่า ไม่รู้จะเป็นเกมที่มันสามารถที่จะเล่นได้ยาวๆหรือเปล่า พอเปิดตัวแบบจริงจังนะ ก็มันจะมี trade เข้ามาเลยอะไรเงี้ย ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันจะติดมั่วหรือเปล่า เพราะเกมที่ใส่ trade เข้ามาเลยมีสิทธิ์ติดมั่วนะ แต่ว่าเห็นไหมคุณเห็นแอนิเมชันอะไรปะเวลามันเดินอะไรเงี้ยมันน่ารักแล้วมันก็ดูสมจริงนะ มันไม่ใช่มาแบบตลกโปกฮานะ ผมจะบอกให้ เออ เพราะว่าดูน่ารักจริงครับ เห็นไหม คือการตั้งเป็น leader ตอนแรกผมก็นึกว่าเอาไว้ทำอะไรได้ การตั้งเป็น leader มันคือการที่เราใส่ตัวละครตัวนั้นเพื่อให้มันเดินตามเรานะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมบางตัวจะกระโดด หรือบางตัวจะวิ่ง หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือบางตัวจะบิน เห็นไหมน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วในอนาคตถ้าเกมมันยาวขึ้นหน่อยเนี่ยคงได้เห็นฟีเจอร์อะไรมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมลองใส่เป็น ตัวนี้ให้ดูแล้วก็ได้อึ๊บ บินเห็นไหมเท่ปะ แล้วก็ลงมาแสดงถึงความใส่ใจเล็กๆน้อยๆนะ ถึงมันเป็นเกมที่มันดูไม่ได้มีทุนอะไรมาก แต่ผมมองว่ามันคงแบบตั้งใจทำโอเค เดี๋ยวพาเราไปดู gameplay ครับเนี่ยคิดถึงเลยอ่ะ มันแบบ มันเหมือนเกมที่ผมเล่นแบบเด็กๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันครับว่าเกมจะเป็นยังไงนะ Digi Tower นะ เห็นไหมหน้าลงหน้าโหลดน่ารักหมดเลยทุกคน มันเลยกลายเป็นว่าตอนแรกอ่ะ ไอ้ที่ผมบอกผมไม่ได้คาดหวังอะไรเลยเว้ยพอกดเข้ามา แต่ไปไปมาๆผมเล่นจริงแล้วผมรู้สึกว่า เฮ้ย เนี่ยเห็นปะมันต้องเป็นน้องไข่เป็นน้องไข่เลยเอาวางไปก่อนเลยน้องไข่ ช่วยพี่หน่อย ช่วยพี่กันหน่อย แล้วเกมส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาออกแบบมาเนี่ยมอนเบื้องต้นนะครับมอนเบื้องต้นส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นมอนที่ เขาเนี่ยจะโจมตี แบบ one unit โจมตีแค่ unit ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เฮ้ย เห็นปะ ร่างแรกๆส่วนใหญ่จะไม่นี่แต่เพราะถ้าเป็นแบบอากูมอนเนี่ยผมว่าเก่งมากๆเลยอากูมอนเนี่ยเขาจะ เนี่ยมันคลาสสิกมากๆอ่ะมันคือ TD ยุคแรกมันไม่มี Unit Manage มันไม่มีอะไรเลยครับ มันก็จะแบบธรรมดาธรรมดาอย่างนี้เลย มันเลยทำให้ผมคิดถึงตอนที่มาเล่น Tower Defense แรกๆนะ แล้วก็เราก็ไม่ได้ไปติด Quality of Life อะไรมากมายขนาดนั้น จากสิ่งที่ได้รับ Quality of Life มาก็เหมือนย้อนกลับไปสู่ basic แล้วก็เกมมันก็ไหลลื่นมากๆครับ เพราะว่า มันดูคุณดูภาพดิ แล้วมันก็ไม่ได้อะไรนะ เฮ้ยวางได้ 3 ตัวเอง ปิโยมอนนะเบิร์ดดามอนวางได้แค่ 3 ตัวนะครับ คือบางตัวเนี่ยพออัปเกรดแล้วเนี่ยพอแปลงร่างแล้วเนี่ยท่ามันจะเปลี่ยนแล้วก็วงมันจะเปลี่ยนด้วย ซึ่งมันก็เป็นปกติของ Tower Defense เนี่ยแหละ แต่ผมชอบกิมมิคตรงที่บางตัวมันเป็นร่างเดิมอยู่แต่ก็ท่าก็เปลี่ยนด้วย ซึ่งมันก็เป็น Tower Defense ธรรมดานี่แหละ แต่ไม่รู้ทำไมผมถึงชอบมากๆนะ มันเล่นเพลินอ่ะ อยู่ดีมันเพลินนะครับ ในช่วงที่มันไม่มีอะไรทำอ่ะ ผมก็ลองมานั่งกดๆดู map มันจบช้านะ แต่พอผมเห็นน้องๆเขาพ่นปู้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 อย่างนี้ออกมา มันก็รู้สึกว่า เอ้ยทำไมมันสนุกขึ้นมาเฉยเลยวะ <laughs> เนี่ยมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ แล้วไปไปมาๆมันเหมือนเพลินเฉยเลยอ่ะ เนี่ย ตอนแรกผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเล่นไปแล้วมันจบนานไปหรือเปล่าง่วงหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะผมเล่นไม่ผ่านเลยผมก็เลยได้ไปรู้trick หนึ่งมา ถ้าทุกคนอยากจะตามมาเล่นนะ อยากจะเล่นผ่านง่ายๆนะ ให้วางเป็นกองครับ คือแบบแยก unit ไปเลยว่า unit อย่างเช่น ของผมเมทัลเกมอนเนี่ยอากูมอนจะอยู่รวมกันตรงนี้เบิร์ดดามอนจะอยู่รวมกันตรงนี้ ถ้าวาง เพิ่มได้อีกเนี่ย ก็จะวางเป็นกรุ๊ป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 ไป แล้วมันจะจรรโลงใจสุดๆไปเลยอ่ะ เออ เนี่ยเห็นปะมันจะเปลี่ยนเป็นตีวงแล้วครับ ตัวมันจะเก่งมากนะสำหรับเกรมอนอ่ะ ตอนแรกผมไปสุ่มตัวนู้นตัวนี้มากลายเป็นว่าเกรมอนเก่งสุดครับ เกรมอนนี่มันแบบว่า มันตีเป็นวงอ่ะ มันน้อยอ่ะเกมเนี้ย ตัวตีเป็นวงอ่ะส่วนใหญ่มันจะตีเป็นแบบว่า unit เดียวมากกว่า แต่เมทัลเกมอนเนี่ย ไอเกรมอนเนี่ยมันกลับกลายเป็นตีวงไงปะแล้วมันโดนหลายตัวผมเลยบอกว่าโคตรเก่งเลย ตอนที่ผมเล่นอ่ะ กลายเป็นว่าเล่นๆไปเล่นมาจากไม่จริงจังก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้มันเก่งจังวะเฮ้ยตัวนี้มันเท่จังวะเฮ้ยตัวนี้มันน่ารักจังวะอะไรอย่างเงี้ยมันมีแต่เจ้าหนูจำไม่เกิดขึ้นมาในหัวผมว่าเฮ้ยแล้วถ้าตัวนี้จะเป็นยังไงอ่ะไอตัวนั้นถ้าผมสุ่มได้แล้วมันจะมีความสามารถอะไร มันจะพ่นอะไรออกมาจากปากมันอ่ะ มันจะทำอะไร มันจะมีท่าโจมตีอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยได้แต่สงสัย มันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้มันยังไม่มีระบบ Index ด้วย ผมก็อยากจะรู้ว่ามันมีตัวอะไรในเกมให้เรารู้จักอีก ซึ่งใน Discord ที่ผมไปดูใน Sneak Peek เนี่ย มันไม่ได้มีรายละเอียดอะไรบอกนะ เห็นไหมท่าก็เปลี่ยนนะครับ นี่ กลายเป็นโจมตี unit เดียวเลย จากพ่นๆ แต่ตีแรงขึ้น กากลงหรือเปล่าเมทัลเกมเกรมอนเก่งสุดหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ยเห็นปะพอเล่นไปผมก็ได้แต่ตั้งข้อสงสัยว่าผมควรจะอัพเพิ่มดีไหม เพราะว่าตอนนี้เกมอนมันพ่นแบบสุดเถื่อนเลยอะเดี๋ยวเราลองอัพเพิ่มก่อนเผื่อมันเปลี่ยนท่านะ เนี่ยมันระยะมันก็ไม่ช่วยอะไรอะสุดท้ายมันตีตัวเดียวอยู่นี่เปลี่ยนแล้วเฮ้ยเนี่ยที่ผมบอกมันจะเปลี่ยนท่าเว้ยแล้วที่ผมไปคิดมาคือ แม่งทำได้ดีกว่า TD บางเกมที่มันเป็น TD อนิเมะที่แบบว่าเปิดตัวออกมาแล้วสุดท้ายแม่งก็แบบขายฝันทุกท่าทางอะไรเงี้ย สังเกตดูว่าแอนิเมชันเขาอะผมว่ามัน smooth มากเลยนะ เนี่ยปู้ แล้วมีกระโดดกลับปู้น่ารักมาก เฮ้ย มาแล้วเบิร์ดดามอนอุ้ยตีเป็น ผมเพิ่งเคยเห็นนะ อันนี้ผมยังไม่เคยเล่นเบิร์ดดามอนเลยครับ มาอัดคลิปเนี่ย แล้วก็ได้เห็น อุ้ยท่ามันโกงจังอะท่ามันอย่างกว้างอะแล้วดูดิ เป็นพุ่งออกไปอ่ะ อุ้ยโคตรเท่โคตรจะเท่เลยอ่ะ ตัวอย่างเก่งเลยเบิร์ดดามอน กลายเป็นว่าผมรู้สึกว่าผมกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนึงครับ เล่นเกมนี้ เพราะว่าแค่เห็นมันแปลงร่าง มันแปลงร่างแบบไม่ได้มี evolution ไม่มีแบบแปลงร่างเบิร์ดดรามอน ไม่มีนะ ไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นเลยนะ แต่ว่ามันแค่เปลี่ยนปุ๊บ เฮ้ย เท่จังวะ แล้วก็เลยกลายเป็นว่าเราคาดหวังให้เกมนี้มัน release ออกมาจริงๆ มันไม่ได้ติดอยู่ใน Alpha Test ไปเรื่อยๆ หรือว่า Early Access อะไรเงี้ย แล้วกลายเป็นว่า Alpha Test คือเขาเปิดมาให้ลองเล่นจริงๆนะ แล้วถ้ามันก็จะมีโอกาสที่เกมเกมนี้ถ้ามันไปได้ต่ออะไรเงี้ยเขาอาจจะปิดตัว แล้วก็ต้องไป ทำจนกว่าจะเปิดจริงออกมาว่ามีคอนเทนต์อะไรบ้างนะตอนนี้ แต่กลายเป็นว่าตัวเกมมันก็มีอะไรให้เราเล่นเป็นคอนเทนต์เยอะอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้ คือด่านมันจะเดิมๆแหละด่านมันก็แบบทุกคนดูดิด่านมันไม่มีอะไรอ่ะมันก็ด่านป่าแล้วก็ ไม่มีอะไรเลยครับแค่นี้แล้วก็ทางอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เห็นเป็นชัดเจนครับ เนี่ยมันจะเห็นแค่อย่างนี้แหละเป็นเทาๆอ่ะว่าเราจะเดินเข้าบ้านตรงนี้อะไรอย่างนี้แล้วก็ตัวเกมยังไม่มี skip wave ครับเหมือนเป็นทีมใหม่มากๆเลยมั้งครับเฮ้ยเปลี่ยนท่าเฉย ปูมโอ้ย โอ้ยดูดิย่า เฮ้ยหลายฮิต อ๋ออันนี้จะเป็นพุ่งอันนี้จะบินสูงกว่าครับแล้วก็ย่าปุ่มบุมบุมบุมอุ้ยตีหลายฮิตจัด1 2 3อุ้ย3ฮิตโคตรสุดเถื่อน คุณดูดิ เฮ้ยตัวต้นเกมเนี่ยหมายถึงว่าตัวต้นเกมเอาไว้แบกคอนเทนต์ต้นเกมนะ บุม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  ไปไปมาไม่สนุกเฉยเลยทุกคนผมแค่แนะนำว่าใครไม่มีอะไรเล่นแล้วแบบอยากจะลองแบบเพลินๆดูอะแบบ ไม่เพลินจริงเพลินแบบเพลินไปเลยอยู่ดีเพลินเฉยเลยอยากจะให้มันสนุกกว่านี้ง่ายๆเลยที่อัดคลิปมาอย่างเงี้ยแล้วเอามาให้ทุกคนดูคือผมอยากจะให้ตัวเกมเนี่ยมันสนุกมากขึ้นไปกว่านี้แล้วก็ให้ตัวเกมเนี่ยมันดูพัฒนาไปมากกว่านี้มีพวกดิจิมอนให้เก็บมากกว่านี้มีระบบ Quality of Life ที่ดีกว่านี้ในอนาคตแล้วก็อยากจะพอให้ทีมเนี้ยพอเขาเติบโตไปเรื่อยๆนะแล้วเกมมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมอยากจะให้ตัวเกมเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ที่แบบสวยกว่านี้แอนิเมชันที่พัฒนาไปได้มากกว่านี้ผมแค่คิดว่าศักยภาพเขาอ่ะมันคงไปได้ไกลกว่านี้หากมีคนเล่นเยอะกว่านี้ประมาณนั้นนะครับแต่ตอนนี้คือเกมมันอาจจะยังมาเปิดไม่นานมั้งมันมาเพิ่งเปิดตัวช่วงอะไรเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะตัวเกมมันเพิ่งมาเปิดตัวหรือประกาศในช่วง มกราที่ผ่านมาเองแปลว่าเกมอ่ะมันพัฒนามาประมาณตอนนี้มันเมษาใช่ไหมมกรากุมภามีนาเมษาอะไรอ่ะมกรากุมภามีนาเมษาก็คือ4เดือนนะครับนี่คือต้นแบบของเอฟเฟกต์ที่ผมชอบเลยเว้ยก็คือเอฟเฟกต์ที่มันไม่เยอะจนเกินไปอ่ะแล้วมันก็เพลินตาดีครับคือบางคนอาจจะชอบเอฟเฟกต์อลังการแบบวูไม่ใหญ่เท่ากับโลกาภิวัตน์แบบว่าทำให้โลกพังทลายได้หน้าจอของคุณสายตาคุณ แสบตากันเลยทีเดียวแต่อันนี้คือผมแค่แบบปุ๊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 บเนี่ยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะไปตรงกับเอฟเฟกต์ที่ผมชอบก็อย่าง Anime Vanguard แหละที่มันจะคือสุดท้ายอลังการมากน้อยแค่ไหนมันก็จะอยู่แค่วงตรงนี้ครับมันไม่ใช่แบบ ใหญ่เท่ากับที่เมาส์ผมวงอะไรเงี้ย มันก็จะประมาณนี้มันก็จะปุ๊บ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 ก็พ่นไฟ อะไรอย่างงี้ซึ่ง2ตัวละครตัวนี้มันก็เป็นธาตุไฟทั้งคู่ด้วยนะในดิจิมอน Warning this is Alpha นี่จะไม่มีการรีเซ็ตนี่ Alpha คือมอนวิ่งเร็วนะครับดูดิ มอนประเภท Alpha ผมจะพาไปดู Sneak Peek ตัวอื่นๆนะครับเห็นไหมอันนี้น่ารักปะอันนี้อาร์มอน แล้วก็มีน้องไม้น้องไม้แล้วก็นี่ตัวนี้ผมได้มาแล้วไงเท่มาก ดูดิ เฮ้ยมีตัวแบบป้อมปืนด้วยจริงๆมันมีเยอะกว่าใน Sneak Peek อีกนะทุกคนเห็นอย่างเงี้ย มันมีเยอะกว่าในอุ้ยเห็นไหมแปลงร่างอันนี้เป็น trailer นะครับเป็น trailer อัพปุ๊บแปลงร่างปุ้ม ดูดิ เล่นกันหลายคนอะ ไงแล้วถ้าในอนาคตมันมีคอนเทนต์อะไรแบบว่าให้รวมพลังกันเล่นอะไรเงี้ย ผมว่ามันคงจะสนุกขึ้นแบบไม่มากก็น้อยอ่ะ แต่น่าจะสนุกขึ้นแน่นอนนะครับ ดูดิถ้ายิงแบบเลเซอร์ แต่ตัวก็มีกิมมิคของมันอ่ะ ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องอะไรเยอะเลยเว้ย ผมเลยแบบ เนี่ย อย่างที่ผมบอกคือผมชอบเอฟเฟกต์อ่ะ มันไม่ได้เยอะอ่ะ แต่ว่ามันแอนิเมชันมันดีนะครับ ซึ่งหลายๆ map ก็ทำได้หลายๆ map อย่างเช่น Anime Royale ที่ผมติดล้อมันบ่อยๆ เพราะมันชอบทำแบบ คือแอนิเมชันแบบนี้ทุกคนมันยังดีกว่า ให้พูดป่ะล่ะ คือมันขยับมือทีเดียวแล้วท่ามันออกมาหมดเลย อันนั้นมันใช้ได้หรือเปล่าอ่ะ แต่อันนี้คุณดูดิ ไอตัวละครตัวหนึ่งอะมอนระดับแบบระดับ tier A ก็คือระดับแบบ epic อะระดับ epic คือมันต้องบินขึ้นไปขนาดนี้แล้วพ่นออกมาปุ้มปุ้มแล้วจังหวะที่พ่นอะด้วยดิตัวมันกระเด็นไปด้านหลังอะปุ้ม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 เห็นปะ คือมันต้องทำแอนิเมชันดีขนาดนี้ไหม เนี่ยแหละมันคือมาตรฐานที่ผมรู้สึกว่าพอเข้ามาแล้วผมรู้สึกเอ้ยอันนี้คือมาตรฐานนะไม่ใช่บาง map ก็คือแบบขายแต่การ์ตูนอะแล้วพอเข้าไปปุ๊บแม่งขยับมือทีเดียวท่าแม่งออกมาประมาณ10ล้านกว่าขบวนท่าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไหมหรือแบบซงจินวูอะไรเงี้ยแบบออกไปฟันอะพอออกไปฟันปุ๊บซงจินวูขยับมือมา ไขว้แขนกันทีเดียว แต่ถ้าออกมาฟันประมาณ10ฮิตอะมันใช่หรือเปล่าผมก็รู้สึกว่าอันนั้นมันก็จะแปลกๆไปนิดนึงอันนี้บอสนะครับบอสเรียบร้อยตายไปละ ทุกคนดูดิจริงๆมันมีอีกหลายตัวนะคือน้องทุกคนเขาจะพ่นพ่นพ่นตัวกระเด็นไปด้านหลังหมดเลยซึ่งหลายๆแบบมันไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆมันมีตัวเยอะกว่านี้จากที่เห็นนะอันนี้นะน่าจะเป็นตัว Exclusive อะไรเงี้ยที่จะหาไม่ได้มีน้องปลาเกาะอยู่ข้างหลังด้วย แล้วก็ผมยังเห็นอีกหลายๆตัวในเกมที่ผมไม่เห็นใน Discord นะครับ ซึ่งขณะที่ผมคุยกันอยู่เนี่ย owner ก็ทำอะไรอยู่ owner เขาอะไร เขาทำงานอยู่ไง owner เขาก็ทำงานอยู่ไงเห็นปะเขาก็ working แล้วก็ develop เกมของเขาอยู่ไงแปลว่าอะไร เรากำลังเล่นเกมที่ owner ทำงานตลอดเวลาคือสามารถที่เข้าใน Discord ไปเพื่อไปดูได้นะครับว่าเขาทำงานหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็เนี่ยใส่ใจถึงขนาดหน้า cutscene ว่ามีแอนิเมชันตัวเดินดึง ดึง ดึงไม่จำเป็นต้องทำก็ได้แต่เขาทำออกมาขนาดไอคูอะ อย่างบูล็อกอะก็มาเล่นเกมดิจิมอนอะคุณก็คิดดูละกันเฮ้ยวอลเกรมอนเนี่ยเห็นปะมันมีหลายตัวมากๆเลยเว้ยที่ผมไม่เห็นนะแล้วผมต้องเก็บ200มาเพื่อมาสุ่มนะครับก็ขออนุญาตไปเล่นแล้วก็ไปเก็บก่อนแล้วกันนะวันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับคลิปในวันนี้ยาวนิดนึงแต่ว่าเป็นเกมที่น่าสนใจอีกเกมหนึ่งเลยครับสามารถมาลองเล่นได้นะเกมมันเปิดให้ทดสอบกันยาวๆเลยอ่ะถ้าเกมมันพัฒนาอะไรไปรู้สึกสนุกไม่สนุกยังไงคอมเมนต์มาบอกด้วยละกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย